สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้ ลุงสอพามาตามแนวทางเพื่อนบ้าน ของหลวงพี่โต้งครับ
ขอซอสนี่เด้อ
เอาไหมเอาไหม
ขอซอสนี่เด้อพี่
เอา
พี่ถามจังไหนล่ะเริ่มต้น
หอมน้อยทุนน้อย
เออแม่นนี่
แม่น
เอาเตรียมสมุดปากกาเด้อครับ ข้ามโขงเที่ยวลาว
เอาลาวต่อเนาะ
ครับ
นะครับ
มื้อนี้ที่8เนาะ
วันที่8
8 ตุลาคม 68เขาทั้งอาทิตย์เลยองค์หนึ่ง
โอ้ย
เลขลาว
แนวทางเที่ยวลาวนี่เป็นนั่งเอาคือเก่าบ่ครับ
แม่นทำวัดแล้ว ทำวัดแล้วยามเช้าขอต่อเลย
ทำวัดเสาได้เลยบ่หลวงพี่
แม่น
ลอยมาคือเก่า
แม่น
โอ้อยากมาไอ้ทำวัดน้ำหลวงพี่เนาะคือสิเห็นรอยองลงลงมา
เห็นน้ำเพิ่นบ่
จิตเฮาบ่นิ่งก็บ่เห็นดิโยมบ่
เห็น เห็นขาวหรือว่าเห็นจังใดล่ะ <laughs> เห็นแบบได้แล่นนี่บ่เอาเด้
ร้อยแบบนั้น
เออ
แขนน้อยแขนๆเลยเลขลาวมื้อนี้
อืม
เลขบ่มีเก้า
บ่มีเก่าหรอบ่ครับหลวงพี่มื้อนี้
อันนี้ข้ามโค้งเนาะค่ะ
แม่น
มีตัวใดนะครับหลวงพี่มื้อนี้
843กับ21
843กับ21
แม่น
ข้ามโขงเที่ยวลาวเนาะตัดออกมามีตัวใดนะครับหลวงพี่
ก็มี84 83 43 21เลข4คู่หนึ่งบัดนี้ เลขบ่มีเก้า
บ่มีเก่า
บ่มีเก้ามันนั่นมันน้อย น้อยกูอีมื้อนี้ เพราะว่ามื้อวันจันทร์193เต็มๆเลยล่ะ 9339
ครับ วันจันทร์ที่ผ่านมา
แม่น
ตรงๆเลยบ่หลวงพี่
แม่น
ปาดเข้ามาจากมือเราสำหรับ ตำลาวหลวงพี่
โอ้ยทั้งอาทิตย์นะวงหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เข้าทั้งอาทิตย์แล้วมาวันจันทร์นั่นก็เข้า วันจันทร์เข้า 93
ให้ว่า2 อาทิตย์แล้วตัวนี้
แม่น ลองเบิ่งมื้อนี้84 84กับ43นั่นหนักๆโลดลาว
หืม พันคูณพันเลยบ่ล่ะครับหลวงพี่
แม่น
84กับ43
แม่น
จัดได้จัดรวดตีหลวงพี่
ตำราหลวงพี่โต้ง
แม่น ได้ขอได้นั่นคือ8 843กับ21
843กับ21
แม่น
ได้เรื่อง
ตัวขอได้843
ออกดีๆตัวเลข43เลขลาว
ครับ
43 45แต่ว่าเลขไทยมันออกยาก
อืม
เลขลาวออกดีคือหยัง
ออกดีติ
2 อาทิตย์ติดกันแล้วเนาะค่ะหลวงพี่
แม่น
ผู้ใดมักข้ามโขงเที่ยวลาวก็นำไปพิจารณาเบิ่ง
แม่นพอได้ค่าปลาทู ค่ากับข้าว
ครับ
ค่าน้ำมูกน้ำมันหมู่นั่นล่ะ
คันมีกำลังหลายก็เอาเนื้อย่างมันบ่หลวงพี่
แม่นตามกำลังเราเด้อ
ก็อยากกินเนื้อย่างพุ่นแหล้วจังสิแซ่บเนาะ
การเสี่ ยงดวงเสี่ยงโชคนี่อย่าไปกู้หนี้ยืมสินมาซื้อมาลงทุนเด้อ
มันบ่มานบ่หลวงพี่ มันเป็นจั่งใด
เอาง่ายๆว่ามันมีความเสี่ยงแนวมันบ่มีรากโยมแม่
โอ้จ้ะ
มันบ่มีรากเอาง่ายๆว่าบ่มีไผรู้ดอกว่าเลขมันจะออกตัวใดน่ะแม่ อาจารย์ทุกอาจารย์ก็ได้คือมันเป็นแค่แนวทางที่เพิ่นให้มา เด้อ บ่ได้ว่าให้งมงาย มันเป็นแค่แนวทาง
เป็นแนวทาง
ถ้ารู้ว่ามันออกตัวใดฮ้วยลูกไปขายนามาซื้อพู้นล่ะแม่
เฮ้ยมีนายบ่หลวงพี่
<laughs> มี
จักแต่ว่าพระบ่มีหน้าไหม
<laughs> นาโยมแม่นาโยมแม่
<laughs> โอ้
ข้ามโขงเที่ยวลาวเอาจับให้จักบาทหน่อยครับหลวงพี่ครับ
ลาวแลง
แล้วมื้อนี้ชุดพันคูณพันก็มีเด้อพี่น้องตัวใดก็หลวงพี่พันคูณพัน
84กับ43
84กับ43
เบิ่งหัวข้อเด้อตามลาวมื้อแลง
พันคูณพัน
84
84 843กับ21ตัดออกมาก็จะมี21 84 83 43
พันคูณพันคือ 84
เอาง่ายว่าวิ่ง รูดน่ะวิ่ง8โลด
วิ่ง8บ่หลวงพี่
แม่นวิ่งรูด8โลดเลข
ตำเล่าวเนาะค่ะ
แม่น
8 ตุลามื้อนี้ละ
เอาไว้กันเครื่องหลวงพี่เออ
มาเอาได้ไปแม่
คันอยากได้พันคูณพันก็เอาโลดว่าซั่นหลวงพี่ว่า84มันบ่หลวงพี่
เออไว้
แม่น 84กับ 43
นี่นะครับโอเค เอาพี่น้อง
ว่าไง
เอา
เราว่าท่านเอา
มันบ่ทันได้นั่นเนาะเดี๋ยวรอ
เวลา
โอ้บ่ทันได้เวลา
สักพักหนึ่งกันเด้อพี่น้อง
843พันคูณพันก็มีทีครับหลวงพี่
แม่น
ปา
ตามกำลังเราเด้อ
เอาพี่น้อง
ตามกำลัง
คันผู้ใดบ่มีพันก็บาทคูณบาทก็ได้
แม่น ตามกำลังเรา เห็นเพิ่นถูกหลายอยากได้หลายคือเพิ่นมันบ่เป็นไปบ่ได้เด้อโยมพ่อโยมแม่ มันขึ้นอยู่ที่ดวงวาสนาของแต่ละคน บ่ส่ำกัน
เอาแคปหน้าจอนะครับพี่น้อง มาหาหลวงพี่โต้งในเทิงไทยเทิงลาว
เอาให้คุ้มเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
แม่น
เอาให้คุ้มเลย
แต่โยมแม่มางวดหนึ่งคือสิได้เงินแสนนำเพิ่นอยู่เนาะ
เนาะ ค่ะแต่ขายของ
เอาหันมาทางนนเจ
ได้แล้วได้แล้ว
ดำแล้ว
เอาไปทางเจดังก่อนก็ได้คันท่านเอามาทางพี่หลวงพี่บัดนี้
ได้แล้วได้แล้ว
เอาพี่น้องเอา
ได้แล้วมาถ่ายรูปแล้ว
เอาบานนี้พี่น้อง
ตำลาว
ชัดเจนแล้วที่พี่น้องนะครับ ตามนั้นนะครับลาลาหลวงพี่นะครับ
พี่น้อง FC ก็แคปหน้าจอไว้นะครับ
นี่ก็เป็นแนวทางนะครับ
แนวทางเพื่อนบ้านนะครับต่ำเล่ามือนี่ ตัวใดก็พันคุณพันลงพี
84กับ43
84กับ43นี่เป็นตัวพันคุณพันมาสั่น
แม่น วิ่งรูดไปที่เลข8เด้อวิ่งรูด 8
วิ่งรูดไปที่8บ่สำหรับต่ำเล่ามือนี้
แม่น
วิ่งรูดไปที่8นะครับ
800% มื้อนี้
800% พี่น้อง
แม่น
ตำลาวเนาะค่ะ
จักสิ8หยังล่ะมื้อนี้
ตามเล่า
เพราะว่า8มีแท้
8มีแท้ว่าสั่นขันมีแท้กับ รูด8แล้วเนาะหลวงพี่เนาะ
แม่น
วิ่งรูดไปที่8
ตำลาวมื้อนี้พันคูณพันตัวใดค่ะ
เอาพี่
84กับ43โยมแม่
84 43ถ้าผู้ใดมีพันพันคุณพันไปโหลดว่าสั่นหลวงพี่ว่า
แม่น
ถูกมา2 อาทิตย์แล้วบ่หลวงพี่
แม่น
โอ้ยพี่น้องพศอยู่อเมริกาเลยบ่ได้มาไล่สดให้2 อาทิตย์แล้วว่าสั่น ที่เพิ่นถือมา เอาก็บ่เป็นหยังมื้อนี้ก็ยังทันเนาะหลวงพี่เนาะ
ทันมื้อนี้ก็ทัน
เอามื้อนี้ก็รวยได้
แม่น
แคปหน้าจอไว้ สองทุ่มครึ่งแม่นบ่หลวงพี่สองทุ่มครึ่งให้ได้เฮนำกันเนาะ
ครับ
สำหรับ
ห้องน้ำนี่ย่างไปนี่โยมแม่ ย่างไป
มื้อนี้สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณหลวงพี่หลายๆกราบนมัสการครับ
ขอให้สมดังปรารถนาเด้อโยมพ่อโยมแม่ FC แอดมินก็ได้บ่ว่าไทยบ่ว่าลาว
สุขๆมันๆกันเนาะหลวงพี่เนาะ
ครับ
ให้ได้เฮนำกันสาธุสาธุให้สุขๆมันๆเด้อพี่น้องเฮาก็ได้ครับ
มัก นำบ่โยมพ่อ งวดนี้
มัก412
พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าที่บ้านเซียนรุ่นเด้อครับ
บ่